คู่มิตรและคู่ศัตรูของคนเกิดราศีพฤษภ ราศีพฤษภอยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวศุกร์และคนเกิดราศีพฤษภเป็นคนธาตุดินทำให้คนราศีนี้เป็นคนที่สบายๆ เป็นกันเอง ใจกว้าง ชอบดื่มด่ำไปกับอะไรก็ตามที่ทำให้พวกเขามีความสุข ชอบออกไปเที่ยว แต่ก็มีนิสัยดื้อรั้น หัวร้อนง่าย แต่ก็ไม่ต้องการเกิดความขัดแย้งกับใคร เวลาที่เกิดอารมณ์ที่ไม่พึงประสงค์ ชาวราศีนี้ก็จะสามารถสงบสติอารมณ์ของตัวเองได้เหมือนกัน และหากคุณนะคะเป็นคนหนึ่งที่เกิดในราศีพฤษภ และอยากรู้ว่าราศีไหนคือราศีคู่มิตร และราศีไหนที่ควรหลีกเลี่ยง เรามีข้อมูลดีๆมาบอกกันค่ะ คู่มิตรที่ดีของคนเกิดราศีพฤษภ คนราศีพฤษภนะคะ เป็นคนซื่อสัตย์ มั่นคง ใจกว้าง เป็นกันเอง แต่ก็ดื้อรั้นและหัวร้อนได้ง่าย ซึ่งคู่มิตรที่ดีของคนเกิดราศีนี้ได้แก่ ราศีแรกนะคะ ราศีกรกฎ คนเกิดราศีกรกฎกับคนเกิดราศีพฤษภเป็นคู่มิตรที่สมบูรณ์แบบ ทั้งคู่จะสามารถเพลิดเพลินมากเวลาที่ได้อยู่ร่วมกัน เรื่องการงานทั้งสองราศีก็จะชอบงานที่มีความมั่นคงเหมือนกัน ทำให้มักจะชอบพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องอนาคต แถมพวกเขาทั้งคู่นะคะยังสนุกกับการตั้งความหวังของความฝันและไล่ตามอย่างจดจ่อ ทั้งคู่มีความอดทนเหมือนกัน ชอบอะไรเหมือนเหมือนกัน จึงเป็นคู่ที่เข้ากันได้ดีเป็นอย่างมาก ราศีต่อมานะคะ ราศีกัน คนเกิดราศีกันและคนเกิดราศีพฤษภจะเป็นคู่มิตรที่มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น การทะเลาะหรือโต้เถียงกันเกิดขึ้นได้ยากมาก และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ทั้งคู่ก็จะอยู่ช่วยเหลือกันตลอด ที่สำคัญทั้งคนเกิดราศีกันและคนเกิดราศีพฤษภจะมีความสามารถในการแก้ปัญหาด้วยกันทั้งคู่ ทำให้ไม่ค่อยจะมีรอยร้าวและสามารถคบกันได้นาน ต่อมานะคะ ราศีมีน คนเกิดราศีมีนและคนเกิดราศีพฤษภดูภายนอกอาจจะไม่ค่อยมีอะไรที่เหมือนกันเท่าไหร่ แต่เมื่อทั้งคู่เข้ากันได้ก็จะพบว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่เหมือนกัน คนราศีพฤษภจะชอบในทัศนคติที่ไร้กังวลและผ่อนคลายของคนราศีมีน แถมคนราศีพฤษภจะสามารถช่วยเหลือคนราศีมีนในการจัดการทางด้านการเงินและช่วยให้คำปรึกษาที่เป็นประโยชน์ ที่สำคัญนะทั้งสองราศีนี้จะหลีกเลี่ยงการใช้คำรุนแรงหรือการดุด่าว่ากัน ทำให้ทั้งคู่มีมิตรภาพที่ยาวนาน ราศีต่อมานะคะ ราศีมังกร ทั้งราศีมังกรและราศีพฤษภนั้นเป็นคนธาตุดินด้วยกันทั้งคู่ ทำให้พวกเขาค่อนข้างระวังตัว แต่หากได้มาคบกันทั้งคู่จะมีมิตรภาพที่ดีต่อกัน ทั้งสองราศีนี้มีเป้าหมายและความฝัน เวลาที่พวกเขาได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้จะทำให้สามารถประสบความสำเร็จได้รวดเร็วขึ้น แถมเวลาอยู่ด้วยกันนะคะ ก็จะมีความสุขสนุกสนานและหัวเราะกันอยู่ตลอด ราศีต่อมาค่ะ ราศีพฤษภ คนเกิดราศีพฤษภเหมือนกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นคู่มิตรที่ดีต่อกัน แถมยังเป็นคู่มิตรที่บริสุทธิ์และมั่นคง มีความผูกพันที่แน่นแฟ้น เวลาอยู่ด้วยกันแล้วสบายใจ หัวเราะคิกคักทำตัวสบายๆได้ตามต้องการ แต่อาจจะมีบ้างที่ทั้งคู่จะทะเลาะกัน แต่ก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไร คู่ศัตรูของคนเกิดราศีพฤษภ การมีมิตรที่ดีสามารถเปลี่ยนชีวิตของเราได้ เพราะเมื่อเจอคนดีๆ จะทำให้เราเดินไปตามทางที่ถูกต้อง มีความคิดในเชิงบวก สนุกสนานในการไล่ตามความฝันและมีความสุข แต่หากเราเจอเพื่อนที่ไม่ดีหรือไม่เข้ากันกับเรา มันก็จะทำให้เรามีความทุกข์ หดหู่และเสียใจ บางครั้งแม้ว่าเราจะแข็งแรงและแข็งแกร่ง ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องมาทนกับอะไรที่ไม่ควรจะทน ดังนั้นนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าราศีไหนบ้างที่เข้ากันไม่ค่อยได้กับคนราศีพฤษภ ซึ่งสองราศีนั้นก็คือ ราศีแรกนะคะ ราศีสิงห์ คนราศีสิงห์นะคะ จะไม่สามารถทนต่อความดื้อรั้นของคนราศีพฤษภได้ คนราศีสิงห์อยากได้คู่ที่ใจเย็น ถึงแม้ว่าคนราศีพฤษภนะคะ จะพยายามทำตัวให้เย็นแค่ไหน แต่พวกเขาก็จะมีความดื้อรั้น และความดื้อรั้นที่มีอยู่ก็มักจะสร้างปัญหาให้กับคนราศีสิงห์ คนราศีสิงห์ถึงอาจจะค่อนข้างขี้เกียจ แต่ก็เป็นคนที่อดทนเก่ง แต่คนราศีพฤษภนะคะ จะชอบทำงานและต้องการเป็นผู้นำ ทำให้คนราศีพฤษภไม่ค่อยจะชอบคนราศีสิงห์ ที่จะชอบวางแผนหรือจัดการกับสิ่งต่างๆในแบบของตัวเอง สิ่งเหล่านี้ค่ะที่ทำให้ทั้งสองราศีไม่สามารถเข้ากันได้ ราศีต่อมานะคะก็คือราศีกุม คนราศีกุมกับคนราศีพฤษภไม่ใช่มิตรที่ดีต่อกัน คนราศีกุมจะรักอิสระ คนราศีพฤษภจะชอบควบคุมคนอื่นๆ ทำให้คนราศีกุมไม่ถูกใจมากหากถูกบังคับบงการหรือถูกกักขังเอาไว้ คนราศีพฤษภนะคะเป็นคนอ่อนโยนแต่ก็หัวดื้อและอยากเป็นผู้นำ จึงเป็นการยากถ้าต้องไปอยู่กับบางราศีที่เป็นคนรักอิสระและเป็นตัวของตัวเองสูง อย่างคนเกิดราศีกุมและคนเกิดราศีสิงห์ค่ะ